สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับ เอ็ม วันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มากินข้าว กับคุณตากันเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ ทุกคนทุกท่านครับ มีเมนู ทอดปลาช่อนนะครับ แล้วก็น้ำพริก อันนี้ทอดปลาช่อนนะครับปลาช่อนทอด อันนี้น้ำพริกแมงดา อันนี้พริกป่นละลายน้ำปลา อันนี้ไก่ทอด แล้วก็ หอมใส่ไข่นะครับเนาะผัดหอมใส่ไข่ มากินด้วยกันนะครับ ทุกคนทุกท่านครับเนาะตอนนี้ก็คุณตากำลังกินอยู่นะครับเนาะ เป็นทางด้านของ ปลาช่อนทอดนะครับ ปลาช่อนทอดทอดกรอบๆอร่อยนะครับเนาะแต่ก็ถ้าคนเฒ่าคนแก่ก็ระวังก้างกันหน่อยนะครับเนาะ สำหรับพวกหนุ่มๆก็เคี้ยวได้เลย คนแก่ก็จะยากหน่อยต้องระวังก้างนะครับ นี่คุณตาก็กำลังกินปลาช่อนแล้วก็เป็นน้ำพริกแมงดานะครับเนาะ บางคนก็เหม็นนะครับบางคนบางท่านก็เหม็นนะครับเนาะถ้า ไม่เคยจะเหม็นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีกลิ่นเทียมนะครับเนาะสำหรับแมงดาเนี่ย ขายตามตลาดบางทีก็ใส่กลิ่นเทียม หาแมงดาแท้ก็ ยากหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ ตัวแมงดาแท้ๆต้องอยู่ตามกลางนานะครับเนาะที่เขามาจับมา แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นกลิ่นกันหมดแล้ว สำเร็จรูปหมด มาดูคุณตากินกันต่อนะครับเป็นทางด้านปลาช่อนทอด ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ